อ่าครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ไฟ i-stop กระพริบกับไฟ รูปเครื่องหมายตกใจสีสามเหลี่ยมเนี่ยครับ นี้เกิดจากแบตเตอรี่นะครับ อาจจะเสื่อม อ่าก็แนะนำก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนแบตเตอรี่ แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนเราก็ มารีเซ็ตคล้ายๆกับรีเซ็ตที่หน้าปัดเราดูที่หน้าปัดก่อน อ่า นี่ย้ายไปที่ตัว A ครับ ครับย้ายตรงนี้หมุนซ้ายหมุนขวาครับ อ่า เข้าที่ A แล้วเราก็มากดหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่ามีการแจ้งเตือน เราก็ดูคืออะไรคำแนะนำเตือนกดเข้าไปดู ระบบ i-stop ทำงานผิดปกติ กับระบบจัดการแบตเตอรี่ผิดปกติอ่า นั่นก็คือเราก็แนะนำเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ค่อยๆมารีเซ็ตใหม่ เข้าสู่บริการหรืออู่ที่เขาเขาสามารถทำได้ครับ แต่นี้ผมจะมาลองปิดชั่วคราวก่อนว่าปิดได้ไหม อ่าเรากดออกก่อนนะครับ มีสองการแจ้งเตือน อ่านี่กระพริบอยู่นะครับ อ่า ดับเครื่องครับ นี่ เหยียบคันเร่งไว้สามครั้งหนึ่ง สอง สามแต่นี้ปิดแค่ชั่วคราวนะครับแล้วเราก็เหยียบเบรกค้างไว้ อ่าพร้อมกับสตาร์ทนะครับ ครับปึ๊บ สังเกตว่าจะสตาร์ทติดยากนะครับ โอเคเนี่ยไม่หาย แสดงว่าก็แนะนำเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โอเคครับ